ครับผม สวัสดีชาว YouTube หนึ่งร้อยแปดครับผม ครับวันนี้ครับ ผมพามาเลย หน้างานของผมก็ สถานที่นี้ก็ไกลแก่อีเซ็ตกันแล้วก็มาแล้วว่า งานที่เร่งด่วนเขาทำอะไรกันมั่ง อ่าต้องเก็บอะไรกันมั่งครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับผม เกานี้มาอัปเดตหน้างานกันครับผม ก็แก่ถึงวันตรงมอบงานแล้วห้องน้ำปูเบืองไปแล้วก็ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็วันครับ สุขภัณฑ์น่าจะเก้านะ ตอนนี้เราเก็บซี่นะครับ ประตูด้านหน้าอลูมิเนียมก็ติดตั้งไปแล้ว ด้านหน้า เจนมันหนังย่อม เจนเจนมันหนังย่อมไหนเว้ยเลยล่ะ YouTube YouTube นะ YouTube
เสร็จแล้วค่ะ
นี่เบื้องล่าง นี่เบื้องล่างหน้างานเรา หน้าตีแต่ละคนก็เสร็จแล้วก็ต้องมี การปักป้อนมังอย่างว่าเจน กระดานหน้านี้เราจะเป็นหญ้าเตรียมกัน การลดต้นทุน และการลด ระยะเวลาในการติดตั้งนะครับผมหญ้าเตรียม การ บางคนเราจะ ติดกระเบื้อง ระเบียงในส่วนระเบียง อ่า ป่าไปตาลัง ปืน ปาเก้กระไดคัดไปมั้งเลยครับ นี่ นี่ก็เป็นห้องนอน หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำที่เราปรับปรุงง่ายนะครับผม สี่วันเดียวเลยสี่ส้ม สี่ของคนวันนั้น
นะอย่างที่ว่าที่ทาเรียนดันก่อนเพราะอะไร
นี่นี่
โทรศัพท์มา
นี่ นี่นะบนไหนว่าไปโยเนี่ยเป็นไงนะนะ
เนี่ยนี่นี่สีน้ำมันนี่สีน้ำมัน
อันนี้คือการ อ่าต้ากันซึมนะครับเป็นก็ก็เรียกว่าเป็น water waterproof membrane ก็ได้แต่มันมีกันไล่ย่อม ก็มันเป็นตัวกันซึมจะนิดนึงมันเป็น ก็เรียกไงว่ามันเป็น อ่า โปต้าแล้วมันเป็นยาง ยางมันคือสามารถกั้งน้ำได้ครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวต้องเก็บเลยเนี่ยตั้งอย่างต้องเก็บครับโบริมนี้ก็ต้องเป็นตาข่าย เนี่ย คือตาข่ายมันต้องปั้นขึ้นมา นี่คือ ป้องกันน้ำซึมตัวนี้เป็นพื้นไม้นะ นี่ตัวนี้เป็นพื้นไม้เราทำเป็นห้องน้ำ เราตาตัว membrane เนี้ย ลงไปก่อนหนึ่งเตียวถึงใต้หนึ่งเตียวของ membrane พอหนึ่งเตียวปั๊บตึงเราก็เทปูนตาใส่กันน้ำยาไอ้ปูนใส่น้ำยากันซึม อีกที่หนึ่งครับผม เนี่ย ก็ลองไปเลยนะครับผมเพื่อใครสนใจกำลังคิดว่า เราปรับปรุงเอ้ยบ้านเราเป็นปืนไม้ที่ทำห้องน้ำได้ไหม เนี่ยครับผม กับปืนไม้เรา ปนังเบาเราใช้เป็นนิ้วกึ่งกลาง ใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดหกมิล กาลอด โบโลดโบน้ำหนัก ที่ว่าเขาทำบนบนปืนไม้ กับผมกับตัวนี้กระเบาอยู่ กาส่วนอื่นกาโลด โลดกาเรา เรียกว่าการกระทำต่อพื้นนะครับก็เป็นไปตาม การวิเคราะห์ของโครงสร้างอยู่แล้วครับผม ตอนนี้ก็หลายแคปซี่ครับ ก็แก่วันนี้ต้องมองงานกันแล้วครับผม แต่เนี้ย ก็ วันนี้ก็มาแลกความคืบหน้าของพวกเรา การปรับปรุงบ้านการปรับปรุงอาคารครับผม ว่าแกต้องมอบแล้วเราเราทำอะไรกันมั้ง ก็เป็นเรือใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับผมเลยให้จบคลิปนะครับ เพื่อได้ สนับสนุนพวกเราได้ปรับปรุงจองกันอีกต่อไป นะครับ นี่คือขั้นตอนการ เก็บซี่นะครับซี่คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของงานก่อสร้างนะครับ ทุกอย่างก็คือช่วยไม่ช่วยกันอยู่ที่ซี่ครับ นะครับ ตรงนี้ได้เก็บมาแล้วเนี่ยคือ การยกวันนี้งานปรับปรุงบ้านปรับปรุงอาคารครับผม นี่ครับ อันนี้คือได้ทำแบบนี้ทั้งหมดแล้ว เลือกกันตอนติดสุขภัณฑ์ข้าววันจันทร์ครับ ช่วงหมอบน่าจะช่วงหมอบอาทิตย์หน้าครับผมตามกำหนดการช่วงหมอบอาทิตย์หน้า เนี่ยนี่เป็นปืนไม้พี่นี่เป็นปืนไม้พี่ ปืนไม้ ไม้แต่ก่อนก็ไม้เก่า เนี่ย ตรงนี้เป็นหน้าต่างเราก็ปิดหมดคือเขาจะ ที่แดงเดี๋ยวจะมีจองพัดลมระบายอากาศ สั่งการโดยการสวิตช์เปิดปิดสวิตช์การพัดลมทำการ ทำหน้าที่กระดูด ออกไปครับ นี่นะ นี่นี่คือแปลงไม่เจ็บ นะนี่ไม่ได้ ติดนี่แปลงของใครนี่ นี่นี่โดนดารานี่ นี่อะไรของใครนี่
ไอ้แท่งน้ำ
ไม่ได้แช่น้ำเนี่ย
แท่งน้ำนั่นเลย
เอาไปแช่น้ำนะใช้ได้ มันเป็นวัสดุซึ่งเปลือง นี่ อันนี้มันไดวัดใดนี่ครับที่มือผมครับผม กานี่ก็ยังไม่เสร็จดียังไม่เสร็จดีเราเรากันตก ตรงนี้มีโยมเลยครับผม กาเดียวตรงนี้กาเดียวใส่ความกรอบในนี้ยึดยึดลงไปครับมุกมันนี้ มันได้การปรับปรุงบ้านปรับปรุงอาคารก็คือการทำ ก่อสร้างคือประหยัดไอ้มากที่สุดกับผมตั้งเจ้ากล้องกับผู้รับเหมากับผม ก็ต้องไปตรอดกรองตรอดกรองด้วยกันครับ ไม่ใช่ว่าผู้รับเหมากับกินจ้างอีจ้างเนี่ยยืนก็เสนอไป อ่าแปลงๆไปนะครับ เราในรายงานอาชีพต้อง อ่ายึดตึง ยึดจรรยาบรรณไว้กันนะครับผม ความประหยัด ต่างเราต่างลูกค้า อันนี้พี่ที่ อันนี้ป้าไปโครงการหนึ่งครับผม เป็นพีซี บัว
อันนี้ลงนี่เหรอ
อันนี้ปูนก้าวครับตัวนี้ผมตั้งมาตั้งทุกกระปั้นครับบัวปูนก้าววันนี้คือเวลาเราตั้ง บริเวณทุกกระปั้นเนี่ยพอก้าวปุ๊บ คือเราสามารถไม่ต้องใจยาแนวเลยครับตัวที่เก้าคือจบเลย อันนี้ก็เป็นปูนขาวปูนขาวนะ เอสซีพีเก้าได้เลย นี่ตัวตะมัน เนี่ยตัวน้ำมันโบนางานครับ โอเคนะครับผม